ปลาทู ใส่หมดนี่เลย ตำตำตำ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าค่ะทุกคน ยายเพ็ญกำลังสิซุปบักมี่ค่ะทุกคนค่ะซุปบักมี่ใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญอ่ะขั่วพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็แกะปลาทู เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะเอาใส่กันเลยตำทีเดียว <laughs> ก็ว่า ซุปบัดนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ บักมี่ไม่ได้กินโดนเนาะค่ะเนาะหอมยายเพ็ญ หอมเต็มถาดเลย ก็เลยยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญกับคุณทิม ไปร้อยเอ็ดค่ะทุกคนค่ะ คุณทิมอยาก ไปโรบินสัน ร้อยเอ็ด อยากไปกินข้าวอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ อากาศมันร้อนเราอยากเข้าห้องแอร์จังซี่นะคะทุกคนค่ะหมองอะไรที่มีแอร์เราอยากไป ขับรถ ไปทางเกษตร แต่ว่าขากลับมาพี่มาทางวาปีคนละฝั่งเลยค่ะทุกคนขากลับ <laughs> ขับซาๆแล้วว่าชมวิวไปนำมาสั่นทางเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศไปนำ แล้วก็กลับมาสนทั้งแผนมาปีนี่ก็ บ่ได้ผ่านเส้นนี้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ชมวิวไปเรื่อยๆเพลิดเพลินค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ พากันบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ได้กินอีหยังเลยไปฮอดพุ่น4 โมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะพอดีกับ ห้างเปิดนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่านี่เพื่อเมนูอาหารเย็นยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะซุปบักมี่แล้วยายเพ็ญก็สิทอดปลาทูค่ะทุกคนค่ะเตรียมมาไว้แล้วเรียบร้อย กระทะก็เตรียมแล้วเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อมื้อนี้ฮ้อนมากค่ะ ฮ้อนอีหลีมื้อวานยายเพ็ญก็ว่าฮ้อนคักแล้วมื้อนี้ก็คัก คัก ก็มื้อวานอีกความรู้สึกของยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ โอ้ ฮ้อนแบบนี้อยู่ยากค่ะทุกคนค่ะ เปิดพัดลมนี่คือต้องเปิดเบอร์แห้งสุดเลยยังอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ ตำตำตำ ที่ใส่หลานสาวไปหด บักนาวอยู่สวนค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญน่ะบ่ได้ออกไปหลายมื้อ ใส่หลานไปหด ย่านมันตาย ร้อนขนาดนี้เนาะ ละเอียดแล้วเดี๋ยวจะใส่บะหมี่ลงไปโขลก ทักทายเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่านี่ล่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญสิบ่เอา แกนใส่หมดเนาะค่ะเนาะมันสิหลายโพด เดี๋ยวกินไม่หมด คุณทิมอยู่โซนหน้าร้านเพิ่น สงสัยคุยกับหมู่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานเราก็อยู่ยากมื้อนี้เราก็ อยู่ยากนั่นล่ะค่ะที่เราว่าเราจะออกข้างนอก เพราะว่าเมื่อวานเราร้อนแฮง ออกไปหาแอร์เนาะค่ะเนาะ ไปกินข้าวตากแอร์ กินพิซซ่าคือเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะ เรากินพิซซ่ากับ สลัดเนาะค่ะเนาะ โขลกก่อนค่ะทุกคน อุ๊ย หลายเติบเลยนี่ ป้า หอนระดับ 10 ระดับ 10 ระดับ100ผักยายเพ็ญก็เยอะมาก ผักกาดเนาะค่ะเนาะ ทักทายเลยค่ะเด้อ ใส่หอมลงไป คุยกับหมูคุยกับหนองทรายเนาะ หอมเปรย์เนาะค่ะเนาะ หอมเปรย์ ใส่ลงไป บ่มีสะระแหน่เด้นี่ สะระแหน่บ่มี สิรอให้สะให้หลานกลับมาก็คือสิบ่ทันการเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายเพ็ญลงมือสุกแล้ว ไม่ต้องใส่ แค่นี้ก็หอมแล้ว FC บางท่านก็บอกว่าคิดฮอดสวนผักแม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ อยากให้ยายเพ็ญไป อัปเดตสวนผักแม่ยายเพ็ญยายเพ็ญบ่ได้ออกไปหลายมื้อแล้วเด้อค่ะทุกคนแต่ว่ามันร้อนนี่แหละค่ะทุกคนยายเพ็ญเลยบ่อยากไปทางใดมาทางใดเลย มันร้อน แต่ว่าแม่ยายเพ็ญก็ยังเก็บไปขายคือเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่งามแล้วก็บ่หลายอย่างคือเก่าปานใดเพราะว่ามันร้อน มันปลูกหมุนเวียนบ่ได้คือแต่ก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งผักมันก็บ่เกิดจังซี่นะคะ แต่ว่า บักแหนบเนาะ ยังหลายคือเก่าค่ะทุกคนค่ะบักแหนบอ่ะยังมีค่ะบักเขือบ้างค่ะหอมจังซี่ไผ่ตู โหระพา หอมเปรย์ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยังมีค่ะทุกคนค่ะ แล้วจะเป็นมาใส่ข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วขาดบ่ได้ ลงไป ผงนัว ขาดบ่ได้สองอย่าง กันบ่ใส่แล้วคือ เศร้าแซ่บ <laughs> เนาะค่ะเนาะกันเขาบ่ใส่แล้วมันเศร้าแซ่บเลย <laughs> อ่ะใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าต้ม ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะ โอ้ยหอม หอมข้าวคั่ว ข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะค่ะเนาะโอ้ยแซ่บหลาย แล้วก็ผักกับหลายๆ ใส่อีกสักหน่อย ใส่น้ำปลาสักหน่อย อร่อยอร่อย คุณจิ้มกินแล้วเรียบร้อย ไป โรบินสันลืมบอกให้ฟังค่ะทุกคน บ่คิดเด้ <laughs> ยายเพ็ญบ่คิดเนาะ บ่คิดว่าคุณจิ๊บเพิ่นสิแต่เพ็ญก็ไปจ้องๆมองๆจับแล้วก็วางไหมค่ะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วกระเป๋ายายเพ็ญน่ะถือเนี่ยมันมีหลายใบเนาะค่ะเนาะ กระเป๋าที่เขาถือออกไปข้างนอกไปนั่นไปนี่อย่างซี่นะคะ มันมีหลายใบแต่ว่าดูความที่ว่าเขาเป็นผู้หญิงเนาะเขาเป็นผู้หญิง เวลาเห็นแล้วก็อดมองอดจับบ่ได้อย่างซี่นะคะยายเพ็ญเนี่ย เสื้อผ้ากระเป๋าแต่ก็รองเท้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญ จะมักซื้อ <laughs> กระเป๋าก็มีนั่นล่ะ <laughs> มีหลายใบอยู่ <laughs> จับบ้างจับบ้างทุกคน เอ้า คุณทิพย์ใจดี ซื้อให้ยายเพ็ญกับทุกคนบอกว่าเธอจะเอาใบไหนล่ะเอาสิว่าสั่นทุกคนโอ้ยพอดี มันลดพอดีเนาะค่ะเนาะอยู่ในห้างโรบินสันค่ะทุกคนมันลดน้ำค่ะทุกคนค่ะโอ้ยยายเพ็ญได้กระเป๋าใบใหม่เด้มื้อนี้ดีใจมากเลย <laughs> บ่คิดว่าสิเราสิซื้อเนาะค่ะเนาะ ได้กระเป๋ามาอีกแล้วใบหนึ่ง ฉันเห็นเธอชอบซื้อ แล้วเธอก็ ใส่บ่ครบมาทุกใบประมาณนี้ไหมคะตัวละวาน <laughs> ฉันเห็นเธอชอบซื้อแล้วเอาไปเก็บมานะทุกคน <laughs> ใส่อยู่แต่ว่าโดนใส่นะคะบางใบก็ใส่บ่อยเกินบางใบก็แทบจะบ่ใส่เลยให้เราเห็นจังซี่นะเราก็เลย เบาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายเราก็ซื้อให้ยายเพ็ญคือเก่าเลยค่ะทุกคน เอาซิมก่อนค่ะ กวดนิดหน่อยก่อน คั่วสักหน่อย แซ่บแล้ว บรรยากาศเริ่มสิพังกับแก่เขาเริ่มห้องเด้ สรุปแล้วก็ ใจดีซื้อให้อยู่แต่ว่าทั้งซื้อทั้งจมนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ทั้งซื้อทั้งจมเนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าเห็นในเพจเนี่ย ซื้อแล้วเอาไปเก็บว่าซั่นว่า <laughs> บ่ใส่ โอเค ตักใส่ถ้วยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ถ้วยกินได้เลย อู้บรรยากาศกะจีเป็นมืดๆเนี่ยเด้อค่ะเด้อเนื่องจากว่าตอนนี้ มันเริ่มมืดค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ6 โมงแล้ว เนี่ยค่ะเมนูมาถักมาทายมื้อนี้ หลังจากที่คุณทิมมา พา ขับรถรอบเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินข้าวในห้าง โอ้ได้หลายเลย เยอะเลย คุณนะ ทุกคนสุบมียายเพ็ญ ถ้วยใหญ่หนึ่ง แล้วก็สิทอดปลาทูเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายเพ็ญก็มาทักมาทายนี่แหละค่ะเฮ็ดดูเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ กับเมนู บ้านๆ กับชีวิตเรียบง่ายยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนเนาะค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะก็ให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยหอมจังเลย